สวัสดีจ้าทุกคน นี่จ้าตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศดีมาก มีแสงแดดนะคะทุกคน พาไปเดินเล่นในเมืองนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเมือง Tallinn เมือง Estonia นะคะ อากาศติดลบ 2 องศานะคะทุกคน ก็ถือว่าไม่หนาวมาก
มาจ้าทุกคน เดี๋ยวหนิงจะพาเดินชมเมือง Tallinn นะคะ Tallinn ก็จะเป็นชื่อเมืองหลวงของประเทศ Estonia ซึ่ง Estonia ก็จะอยู่ติดกันกับประเทศฟินแลนด์ ก็คือ Estonia กับเฮลซิงกิก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 80 กิโลเมตร ส่วนมากก็จะเดินทางกันได้ด้วยเครื่องบินหรือไม่ก็ด้วยเรือ เพราะว่า Estonia กับฟินแลนด์จะติดกันทางทะเลนะคะ ก็จะเป็นทะเลบอลติก เขาจะติดกันทางทะเล ไม่สามารถเดินทางด้วยรถ เดินทางด้วยรถได้ก็เอารถขึ้นเรือ คนฟินแลนด์เวลามาเที่ยวที่ Estonia เขาจะเอารถมาด้วย เขาก็จะเอารถขึ้นเรือมานะคะ ซึ่งก็จะมีเรือหลายลำหลายบริษัทที่เขาจะข้ามมาเที่ยว Estonia และฟินแลนด์เขาจะไปกลับหากันวันหนึ่งก็หลายเที่ยวหลายเรือนะคะ เราก็จะดูเอาว่าเราจะมากับเรือบริษัทไหนเวลาไหน เราก็เลือกเอาตามอินเทอร์เน็ตเลยจ้ะ ซึ่งค่าเรือก็ไม่ได้แพงนะคะ คนฟินแลนด์นิยมมาเที่ยวประเทศ Estonia Estonia ก็จะเป็นประเทศที่เล็กๆน่ารักแล้วก็เป็นเมืองเก่า สภาพบ้านเมืองเขาแผนผังเมืองเขาสวยงามมากนะคะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวฟินแลนด์ก็อยากให้แวะเที่ยวประเทศ Estonia ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศเล็กๆที่มีเสน่ห์ ถ้าคุณได้มาเที่ยวที่ Estonia คุณจะหลงรักประเทศเล็กๆประเทศนี้นะคะทุกคนก็คือเขาเป็นประเทศที่สวยมีเสน่ห์ในตัวของเขา นี่จ้าก็จะเป็นเมืองเก่า ซึ่งฟินแลนด์และ Estonia เขาจะมีเรือสำราญ เรือสำราญให้เราข้ามฟากวันหนึ่งหลายเที่ยวเลยนะคะ นี่จ้าคนฟินแลนด์ถ้ามีวันหยุด หยุดจากการทำงานคือเขาก็จะมากินมาเล่นมาเที่ยวที่ประเทศ Estonia นะคะทุกคนก็คือเป็นเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะทุกคนหนิงบอกเลยว่าจะหลงรักประเทศ Estonia นะคะ คือแผนผังเมืองเขาตึกราบ้านเมืองเขาสวยงามนะคะทุกคนเขาทำแผนผังบ้านเมืองเขาได้สวยนะคะ นี่จ้า พวกหนิงก็ถ้ามีเวลาว่างๆเราก็จะมานั่งเรือเล่นนะคะ ในเรือสำราญเขาก็จะมีที่ให้เราพักผ่อนผ่อนคลายดื่มเล่นกินเที่ยว พอมาถึงที่นี่เราก็มาเดินเล่นเดินกินเดินเที่ยว ที่นี่เขาก็จะมีแหล่งให้เราช้อปปิ้ง มีแหล่งให้เราเดินกินเดินเที่ยว นี่จ้าแผนผังเมืองเขาสวยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวหนิงจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิว ซึ่งเราขึ้นไปแล้วเราก็จะสามารถเห็นเมือง Estonia เห็นเมือง Tallinn นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปเราก็จะเดินขึ้นไปก็จะเป็นทางลาดชันขึ้นไปนิดหน่อยนะคะ ขอบอกว่าเป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพค่าต่างๆก็คือไม่แรงนะคะ ที่ประเทศ Estonia ก็คือจะไม่แรงนะคะ คือเหมาะมากกับการมากินมาเที่ยวที่นี่นะคะ นี่จ้านิงก็ได้เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือสวยงามนะคะ เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ จุดพีคจะอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวหนิงพาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่หนิงมาอยู่ฟินแลนด์นะคะ ก็จะมาเที่ยวบ่อยมาก ถ้ามาที่ประเทศ Estonia ก็จะมากันบ่อยนะคะ นี่จ้ะ ซึ่ง Estonia ก็อยู่ในโซนประเทศยุโรปเหนือนะคะ ก็จะอยู่ติดกันกับฟินแลนด์ แต่ว่าจะติดกันทางทะเล ติดกันทางทะเลไม่ได้ติดกันทางภาคพื้นดินนะคะ ที่นี่ก็จะมีเรือสำราญมานะคะ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวเขาก็เยอะนะคะทุกคน แล้วที่สำคัญเมือง Estonia ก็สำหรับหนิงนะคะ หนิงไปเที่ยวหลายประเทศนะคะสำหรับหนิงเมืองประเทศ Estonia ก็ยังเป็นประเทศที่ยังปลอดภัยอยู่นะคะทุกคนคือเรามาเที่ยวที่นี่เราสามารถแบบว่าถือกระเป๋าถืออะไรแบบชิลๆนะคะทุกคน ซึ่งจะแตกต่างกับเวลาหนิงไปเที่ยวฝรั่งเศสหรืออิตาลีนะคะ ถ้าหนิงไปเที่ยวฝรั่งเศสอิตาลีหนิงก็จะไม่ค่อยถือกระเป๋านะคะ ทุกคนก็คือจะต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ที่ฟินแลนด์ที่ Estonia เราไม่ได้ระวังตัวขนาดนั้นนะคะ ก็คือเรามีกระเป๋าเรามีอะไรเราก็ถือสะพายแบบไม่ต้องระแวงนะคะทุกคน คือก็ยังเป็นประเทศที่แบบว่ามาเที่ยวมา พักผ่อน คือนักท่องเที่ยวก็ยังมีความปลอดภัยนะคะทุกคนในการที่แบบว่า ลักขโมยของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ Estonia ก็ยังปลอดภัยนะคะสำหรับหนิงนะคะ คือหนิงก็ มาเที่ยวบ่อยนะคะ แล้วหนิงก็ไปหลายประเทศ เกือบทั่วโลกหนิงก็ไปมาแล้วหลายประเทศนะคะทุกคน ซึ่งบางประเทศ แถบอิตาลีแถบฝรั่งเศสถ้าหนิงไปหนิงก็จะไม่ถือกระเป๋านะคะทุกคนก็คือถ้าถือก็คือต้องระวังมากๆนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ต้องระวังนะคะทุกคน แต่ที่ Estonia เรา คือชิลๆเลยนะคะ ก็คือความปลอดภัยเขายังสูงนะคะ ในการที่เขาดูแลนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มีโจรไม่มีขโมยเยอะ นะคะทุกคนหนิงก็ไม่ได้หมายความว่าทุกที่จะไม่มีนะคะ โจรขโมยก็คือจะมีทุกที่แต่ว่า จะแบบว่าจะมีเยอะมีน้อย นะคะ ก็คือ Estonia ก็ยังปลอดภัยนะคะสำหรับหนิงนะคะ แต่ถ้าหนิงถ้าไปทางฝั่ง อิตาลีทางฝั่ง ฝรั่งเศสหนิงก็จะค่อนข้างระวังตัวมาก แล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็แบบว่า ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราเที่ยวไปด้วยเราถ่ายรูปไปด้วยเราก็ระแวงไปด้วยนะคะ แต่ที่นี่เราก็คือชิลๆเลยเราไม่ระแวงอะไรเลยนะคะทุกคนนี่ แล้วที่นี่ Estonia เขา พอเรามาเดินเที่ยวนะคะเขาก็จะมีรถตำรวจ คือเขาก็ดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีนะคะ เขาดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนนี่ ซึ่งเวลากลางคืน ก็จะมีคนมาเดินกินเดินเที่ยวเนาะ ตามประสาเมืองท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีรถตำรวจ วิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่จ้าหนิงก็จะพาเดินไปชมวิวข้างบนจ้ะ วิวข้างบนก็ จะสวยงามนะคะ ก็จะสามารถเห็นเมือง Tallinn ทั้งเมืองเลยนะคะ เราก็จะไปชมกันจ้ะว่าเมือง Tallinn ทั้งเมืองถ้าเราไปดูข้างบน จะสวยงามขนาดไหนนะคะทุกคน นี่จ้าเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งข้างๆแถบนี้เขาก็จะมีร้านกาแฟน่ารักน่ารัก ให้เราเลือกนั่งเลือก ชิมนะคะ ร้านอาหารที่นี่ก็จะเป็น อาหารน่ารักน่ารักจานเล็กๆให้เราสามารถเลือกกินแบบว่า หลายอย่างนะคะทุกคน ซึ่งหนิงชอบมากนะคะ มาที่เมือง Estonia ก็คือแบบว่า อาหารที่เราเลือกกินคือเขาจะเป็นจานเล็กๆน้อยๆคือน่ารักนะคะ ซึ่งฟินแลนด์ส่วนมากก็จะเป็นอาหารแบบจานใหญ่ไปเลยนะคะ Estonia นะคะ นักท่องเที่ยวเขาเยอะนะคะทุกคน Estonia นี่จ้า เดี๋ยวหนิงพาเข้าไปตรงนี้นะคะ เพราะว่า แผนผังเมืองเขาเวลาไอ้นี่ก็จะรถวิ่งไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นทางแบบว่า แคบๆ เป็นบางที่นะคะ นี่เราก็เข้ามาแล้วจ้า เข้ามาจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด ชมวิวที่จะสามารถเห็น เมือง Tallinn มุมสูงนะคะทุกคน นี่จ้า ถ้าใครอยากมาเที่ยวยุโรปนะคะทุกคน หนึ่งในประเทศที่อยากให้ปักหมุดเลยนะคะ Estonia นะคะทุกคนขอบอกว่ามาเล่นมากินมาเที่ยวมาเดินที่นี่เพลินมาก แล้วก็สวยงามนะคะ เขาก็จะเป็น ประเทศที่สวยงามประเทศหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งประเทศ Estonia ก็ จะสภาพภูมิอากาศก็จะคล้ายๆฟินแลนด์ทางตอนใต้นะคะ ซึ่งฟินแลนด์นี่ก็ อากาศภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางนี่ก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ภาคกลางไปภาคเหนือนี่ก็คือจะมีหิมะ จนเกือบถึงเดือนมิถุนาเลยนะคะ เดือนพฤษภา เมษาพฤษภาโอกาสหิมะยังตกก็มีนะคะที่ฟินแลนด์นะคะ ซึ่ง Estonia ก็จะมีอากาศคล้ายๆทางภาคใต้ฟินแลนด์นะคะ แต่ว่าก็จะอุ่นกว่าฟินแลนด์เยอะนะคะ ก็คือสภาพอากาศบ้านเมืองเขาจะอุ่นกว่าฟินแลนด์เยอะ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ จะแบบว่า เขาก็จะหนาวเขาก็จะมีหิมะ แล้วก็จะมีติดลบเหมือนกันนะคะ ก็คือ หน้าหนาวก็หนาวมากเหมือนกันนะคะ หน้าร้อนก็คือจะสวยงามทุกฤดูนะคะ ที่นี่ นี่จ้ะทุกคนหนิงก็ พามาชมเมือง Tallinn มุมสูงนะคะ ทุกคนสวยงามมากบอกเลย สวยงามสุดๆ เราก็จะเห็นแผนผังเมืองเขา หมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเห็นแผนผังเมืองของเขานะคะ ซึ่งเมือง Tallinn ก็ เป็นเมืองไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราก็สามารถเดินเที่ยวเดินกิน นี่จ้าทุกคนหนิงจะ ซูมให้ดูนะคะว่านี่คือเรือที่หนิงมานะคะ เรือที่ฟินแลนด์ก็จะมาแล้วก็จะออกไปแล้วก็จะเข้ามา Estonia นะคะ เข้ามา Tallinn นะคะ นี่จ้าหนิงซูมให้ดูนะคะว่า แผนผังประเทศเราก็คือจะติดกันทางทะเลนะคะ นี่จ้า นี่นะคะก็ พาชมเมือง วิวมุมสูง ของ Tallinn Estonia นะคะ ทุกคนก็จะ ประมาณนี้นะคะ สวยงามระดับหนึ่งนะคะ ทุกคน ซึ่ง บอกเลยนะคะทุกคนว่าน่ามาเที่ยวมาก ประเทศ Estonia นะคะ ราคาไม่ได้แรงนะคะทุกคน แล้วก็คนที่นี่ก็ใจดีแล้วก็เป็นมิตรนะคะ เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว ซึ่งพวกหนิงก็จะมาบ่อยบางครั้งก็จะเอารถมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างๆ อยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวนะคะ นี่จ้าเราก็ถ้าหนาวๆเราก็มานั่งจิบกาแฟนะคะ ทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาลงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งฝั่งลงกับฝั่งขึ้นก็คือจะอยู่กันคนละฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งลงหนิงจะลงทางข้างหน้า ซึ่งก็จะได้วิว นี่จะได้วิวของเมืองเลยนะคะ ก็จะลงทางข้างหน้านะคะ เราขึ้นข้างหน้าก็ได้ ลงข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ว่าหนิงก็อยากขึ้นไปอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้ชมวิวในหลายมิตินะคะ ชมวิวในแบบที่แบบว่าหลายๆมุมนะคะ นี่จ้าหนิงลงอีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ ซึ่งทางลงก็จะเป็นข้างหน้าวิวนะคะ ก็จะมีทางลงทางขึ้น ให้นักท่องเที่ยวขึ้น ไปชมวิวนะคะ นี่จ้านิงก็ได้เดินลงมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีบันไดให้เราลงนะคะ ไปกันจ้าเดี๋ยวนิ้งจะพาชมเมือง Estonia ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เราจะไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆชมเมืองเขาไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาเที่ยวเนาะแบบว่ามีเวลาก็มานั่งเรือเล่นแล้วก็มานั่งกินนั่งเล่นนั่งเที่ยว Estonia นะคะ นี่จ้าหนิงลงมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยนะคะ นู่นข้างบนนะคะที่เราอยู่แล้วก็หนิงถ่ายวิวลงมาให้ดูนะคะ นู่นข้างบนต้นไม้นู่นนะคะ ทุกคน นี่จ้าก็จะเป็นทางลงมาแบบนี้นะคะ นี่ Estonia ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าน่ารักน่ารัก แนะนำเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เมือง Estonia เขามีรถรางไฟฟ้ารอบเมืองแล้วนะคะ ทุกคนเหมาะสะดวกสบายมากกับนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเขาเปิดไปได้ไม่กี่เดือนนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็มีรถไฟสายแบบว่า สายใหม่นะคะ ทุกคนมีรถไฟมีรถรางไฟฟ้ารอบเมืองแล้วนะคะ ก็จะสะดวกสบายกว่าเมื่อก่อนมากนะคะ ตอนนี้ใครมาเที่ยว Estonia นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสะดวกสบาย มีรถไฟวิ่งรอบเมืองนะคะ นู่นจ้าทุกคนเห็นไหมคะ วิวข้างบน นี่จ้าเป็นรถไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเขาก็จะไปตามเมืองต่างๆ ของประเทศ Estonia นะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงจะรีวิวให้ดูนะคะ คลิปหน้านะคะ ทุกคนนี่จ้าหนิงชอบรถไฟเขามากเลยนะคะ ทุกคนน่ารักมากดูจ้ะเขาก็จะไปตามเมืองต่างๆ ของประเทศ Estonia นะคะ นี่รถไฟจ้า แล้วทุกวันนี้เขามีรถไฟรถรางไฟฟ้าสะดวกสบายมากนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพาไปช้อปปิ้งเขาก็จะมีแหล่งให้เราช้อปปิ้งนะคะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงพาช้อปปิ้งแล้วก็ จะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่ มีเวลาเราก็มาเล่นมาเที่ยวมากินนะคะ มาพักผ่อนนะ